เอาละครับพี่ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวสามดาบที่แรงที่สุดภายในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับว่าจะมีดาบอะไรบ้างนะครับใครยังไม่ใครที่ไม่พอใจคลิปนี้ว่าพี่รีวิวดาบนี้ไม่ถูกนะครับ ก็พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคือความรู้สึกของพี่เองนะครับคือที่พี่เล่นแบบ พี วี พี มานะครับ อันดับที่สามนะครับคือดาบของบิ๊กมัมนะครับดาบของสี่จักรพรรดิภายในวันพีซนะครับ ว่ามันจะแรงเหมือนในหนังหรือเปล่าที่แบบดาบพูดได้นะครับมา skill แรกคือการปล่อยคลื่นลูกไฟไปนะครับ คือจะทำให้โดน damage ไฟด้วยนะครับ นี่ปึ้มแล้วก็ระเบิดออก damage อยู่ที่เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นเรื่อยๆ หกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลยนะครับโคตรแรงนะครับ combo กับ skill สองอีก ปั้ง สี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ดาบแรกก็แรงแล้วนะครับ พี่จะแปะ damage ดาบไว้ด้านซ้ายบนนะครับ ใครที่ดูนะครับนี่ ปั้ง ดู damage ใหม่ หกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โคตรแรงนะครับ อันดับที่สองนะครับคือดาบของโอเด้งนะครับ ดาบขาวของโอเด้งนะครับ ที่โอเด้งใช้สู้กับไคโดนะครับ นี่ ดาบนี้เลยนะครับทูชิตะ มา เราจะมารีวิว skill แรกให้ดูนะครับ skill skill แรกนะครับ คือการแทงดาบไปรัวๆนะครับ เพื่อให้ศัตรูโดน damage รัวๆนะครับ มา พี่จะรีวิว skill แรกให้ดูปึ๊บ ปังหกพันห้าร้อยเจ็ดโคตรแรงนะครับ ดาบ skill สองชาร์จได้ ปัง สี่พันแปดเก้าสิบเอ็ด นะครับ โคตรแรง ปัง ห้าพันสี่ โคตรแรงนะครับ แล้วก็ cooldown ไวมากนะครับ ดาบตัวนี้นะครับ นี่ cooldown ไวมาก ใครที่จะเล่นดาบโหดๆนะครับ พี่แนะนำดาบนี้เลยนะครับ กับดาบบิ๊กมัมด้วยนะครับ ดาบนี้ก็แรงเป็นอันดับสองภายในเกมเลยนะครับ มันก็มีดาบอื่นที่แรงเท่าๆกันนะครับ แต่พี่ยกตัวอย่างมาที่เล่นง่ายนะครับ skill เร็วด้วยนะครับ มา คือ skill หนึ่งปึ๊บ skill สอง combo โอ้โหหนึ่งโอ้โหแรง คือ one shot นะครับ ดาบนี้คือดาบ one shot เลยนะครับ แรงมากนะครับ ใครที่จะเล่น พี วี พี ก็แนะนำดาบนี้ได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งหนีจากไหนไม่ได้นะครับ คือดาบคู่ของโอเด้งนะครับ ที่น้องๆอยากได้นะครับ ใน stream ของพี่นะครับ แล้วก็เล่นกันเยอะด้วยนะครับ ดาบโอเด้งนะครับ พี่จะมารีวิว skill หนึ่งกับ skill สองให้ดูนะครับ skill Z นะครับ มา พี่มันคือการหมุนนะครับ ดูดศัตรูแล้วก็ปล่อยศัตรูไปนะครับ ระเบิดมานะครับ คือ damage อยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบแปด นะครับ คือโคตรแรงเลยกันดีทีเดียวเชียว skill ที่สองคือการแช่ดาบนะครับ นี่มันล็อกอย่างนี้นะ ก็ปล่อยไปปึ้ม ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แรงที่สุดภายในเกมแล้วครับตอนนี้ combo ง่ายด้วยนะครับดาบนี้แล้วก็ cooldown ไวเหมือนทุชิตะด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นดาบนี้ พี วี พี พี่ก็แนะนำเลยนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ combo คือ ยังไงก็ one shot นะครับที่ใครที่ combo เก่งๆเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่าสามดาบนี้คือดาบสามดาบที่แรงที่สุดแล้วนะครับในตอนปัจจุบันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย